โนเวมเบอร์เรามาอยู่กับโนเวมเบอร์และแจ็คกี้ตอนนี้ทั้งสองคนตีมค่อนข้างเท่นะผมบอกได้เลย แล้วเริ่มเข้ามาก่อนนะโอ้ยแล้วแจ็คกี้นี่ฮะ boxing ฮะอ้าว คือแจ็คกี้อ่ะค่อนข้างโหดนะอ้าแล้วโนเวมเบอร์โอ้โหจะสวนแต่สวนไม่ได้ฮะ อ่ะแล้วงัดขึ้นมาโอ้โห แจ็คกี้นี่ก็โหดจริงๆอ่ะแล้วดีๆแบบโนเวมเบอร์บ้างครับกีโดมันค่อนข้างแรงแล้วมันต่อ combo ต่อฮะแล้วตอนนี้ลงดีต่อโอ้โห ค่อนข้าง โนเวมเบอร์นี่แกค่อนข้างแม่นนะอ่ะแล้วอย่างเงี้ยลงดีแน่ๆครับฟรีหนึ่งทีแล้วเป็นโนเวมเบอร์ครับ first blood ฮะ ไม่ต้องขออภัยเป็น first kill ฮะ โอ้โห อุ้ยแล้วมีการเดินนะผมชอบโนเวมเบอร์ก็ตรงเนี้ยฮะเขาสามารถเดินเพื่อลากมาได้แล้วทำให้ติดกำแพงแบบเนี้ยฮะโอ้โหแล้วแจ็คกี้ต้องจับบิวของ boxing ฮะโอ้โหแล้วล่วงเลยโอ้โหต่อยแรงมากพี่โอ้โห แล้วโดนโนเวมเบอร์เก็บเข้ามาเพราะเลือดของแจ็คกี้ค่อนข้างเหลือน้อยอะตอนนี้เป็นโนเวมเบอร์นำอยู่ฮะ อ่าแล้วมีการดึงเชิงนะคู่นี้ค่อนข้างเชิงนะอาจจะเห็นเหมือนแบบ ดูช้าๆแต่ความจริงมันคือเชิงของทั้งคู่ฮะ แล้วแจ็คกี้นี่คือ แกค่อนข้างเก่งในระยะกลางครับแต่ดูเหมือนว่าโนเวมเบอร์นี่คือแกจะเล่นในมุมที่แบบว่าแจ็คกี้เนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบอยู่นะ แต่แจ็คกี้แกก็แก้เกมได้ดีจริงๆนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับแจ็คกี้ฮะ อ่ายังไงแล้วมีโนเวมเบอร์แยบไปก่อนแบบนี้ได้ลงดีฟรีหนึ่งทีฮะ โอ้โหแล้วลงดีสามทีเลยฮะแบบนี้ ฮับกีโดนี่เป็นอาชีพที่ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอาชีพที่ผมเห็นในแข่งบ่อยมากครับรองจากซิกเทมมาซูโม่ แต่ถ้าเกิดว่าแข่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยฮับกิโดเนี่ยค่อนข้างมาบ่อยมากฮะ อ่าแล้วติดกำแพงแบบนี้อัดกำแพงต่อเลยฮะแล้วแจ็คกี้แกอัดสวนนะแล้วอัดสวนต่อไปต่อมา อุ้ยแล้วจับเข้ามาแจ็คกี้มึนไหมถ้ามึนล่วงแน่ๆฮะโอ้ยแล้วมึนนะแกต่อยเลยฮะ เป็นสี่สองนะตอนนี้โนเวมเบอร์แกต่อยแจ็คกี้ล่วงไปฮะ แล้วโดน W ไปฮะแจ็คกี้แก W ใส่แบบนี้ยังไงแล้ววิ่งมี Q อัดกำแพงไหมแล้วตอนนี้โนเวมเบอร์ไม่มี Q แล้วสวนเข้าไปสวนกันมาแล้วลงดีไปได้ลงดีไปอีกทีแต่ไม่โดนนะตอนนี้แจ็คกี้แกสวนแล้วจับเข้ามาแต่เคาน์เตอร์ไปทางของโนเวมเบอร์แล้ว Q เข้าไปโดยแจ็คกี้ฮะแล้วแจ็คกี้เก็บโนเวมเบอร์ไปได้ฮะโอ้โหคู่นี้ โอ้โหค่อนข้างรวดเร็วฮะ เอาแล้วแจ็คกี้แกเคาน์เตอร์มาได้แล้วดีๆเข้าไปอัดกำแพงแบบนี้กด Q ไหมยังไงแต่ไม่กด Q พยายามจะ save ตัวเองไว้ก่อนฮะแล้วโนเวมเบอร์แต่เวลาเหลือค่อนข้างน้อยตอนนี้อ่าแล้วโนเวมเบอร์แกเก็บไปได้เป็นห้าต่อสามอะเวลาอาจจะเหลือไม่พอให้แจ็คกี้แก้ตัวแล้วหรือเปล่าฮะ โอ้โหแล้ว game over เป็นทางโนเวมเบอร์ฮะได้เก็บหนึ่งศูนย์ไปฮะ คู่นี้นี่จริงๆเป็นม้ามืดทั้งคู่นะผมต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้เนี่ย คือโนเวมเบอร์น่ะก็เก่งแต่ว่า สำหรับนักแข่งหลายๆท่านน่ะก็ไม่ได้มองว่าเป็นเต็งนะเพราะว่าผมได้ถามมาว่าแบบเต็งเป็นใครบ้างนะ คือต้องบอกว่า ทั้งโนเวมเบอร์และแจ็คกี้เนี่ยตบเต็งไปทั้งคู่ฮะโอ้โห แล้วเปิดเข้ามาไปทางแจ็คกี้ต่อยเข้าไปก่อนนะนี่นะแจ็คกี้แกจะเก่งเกมสองนะต้องมาดูกันในเกมสองฮะ แล้วหลบขึ้นมาตอนนี้เริ่มรู้จังหวะของโนเวมเบอร์โนเวมเบอร์พยายามเล่นมุมซ้ายเพื่อไม่ให้แจ็คกี้เนี่ยสามารถต่อ combo ของ boxing ได้เพราะ boxing ต้องใช้ใช้เส้นตรงนะฮะ คือการ skill ต่อ combo ของ boxing เนี่ยมันค่อนข้างมีระยะนะระยะมันใช้ค่อนข้างเยอะฮะโนเวมเบอร์เลยใช้โอกาสนี้ในการเล่นระยะ นี่ฮะอุ้ยแล้วหลบมาได้ครับอุ้ยแต่ขึ้นดีสองดีเพื่อทำลายจังหวะของแจ็คกี้แต่ตอนนี้โนเวมเบอร์ดูเสียเปรียบฮะ เราพยายามเล่นตรงกลางแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วสวนเข้ามาเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบลอยฮะ ถ้าลอยขึ้นมานี่อาจจะโดนเยอะฮะ โอ้โหเล่นเรียบร้อยแจ็คกี้แกได้ first บ้างฮะ โอ้โห แล้วต่อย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 โอ้โหนาหันแล้วโอ้โหโอ้โหเพิ่งเคยเห็น combo นี้แล้วโนเวมเบอร์แกสวนมากนะตอนนี้แล้วอัดติดกำแพงไปไม่ร่วงโอ้โหเพราะแกไม่นอนขึ้นนะ โอ้โห แจ็คกี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเอาแล้วหลอนคิวแบบนี้โดนโนเวมเบอร์ลงดีเลยฮะ ถ้าหลอนคิว คิวไม่ได้เลยฮะจังหวะคิวพลาดครั้งเดียวนี่คือร่วงฮะ โนเวมเบอร์แกฉวยโอกาสได้ดีมากๆฮะแล้วแจ็คกี้เปิดเข้ามาจับไปต่อยฮะ พยายามยับด้วยบนดีฮะตอนนี้เอาเรางัดขึ้นมาสำหรับแจ็คกี้แล้วจะยังไงฮะจะสแปมหรือเปล่าแต่สแปมเหมือนเมื่อกี้ไม่โดนโนเวมเบอร์ออกมาก่อนฮะ แล้วโนเวมเบอร์ตอนนี้ พยายามต้องเล่นเคาน์เตอร์นะสำหรับแจ็คกี้เหมือนเกมสองแกเล่นปรับมาเป็นการเคาน์เตอร์แทนนะครับผมเอาแล้วจะโดนนำไม่ดีเท่าไหร่นะโอ้โหแล้วแจ็คกี้แกคิวโนเวมเบอร์หน้าไปใส่อะร่วงเลยฮะ โอ้โหสองต่อหนึ่งอะตอนนี้แจ็คกี้ค่อนข้างได้เปรียบครับเพราะโนเวมเบอร์ต้องเอาสาม kill ฮะ อุ้ย นี่เราเริ่มเล่นสวนบ้างนะตอนนี้ต้องมีการเชิงเกิดขึ้นนะ เป็น เป็นข้อเสียเปรียบนะสำหรับคนที่โดน first นะฮะ คือกรณีเสมอเนี่ยมันโอกาสสูงมากนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหแล้วแจ็คกี้เก็บคิวสามไปได้ฮะ อ่าแล้วเมื่อกี้มีการพิมพ์เยาะเย้ยนะฮะไม่ได้นะ โอ้ยแล้วแจ็คกี้นะตอนนี้ เมื่อกี้เนี่ยเป็นอะไรไม่ดีเท่าไหร่นะอย่าไปพิมพ์แบบไม่สุภาพกันนะทุกคน แต่นะด้วยความที่อารมณ์มันค่อนข้างคุกรุ่นนะเพราะว่าทั้งสองคนนะค่อนข้างเชิงกันนะ โนเวมเบอร์ฮะโอ้โหแล้วแกอัดใส่แจ็คกี้เลยฮะ แล้วคู่นี้ฮะ ค่อนข้างสูสีนะจริงๆโอ้ยแล้วโนเวมเบอร์แกจะลงดีได้นะตอนนี้แต่การลงดีแบบนี้เหลือแค่ เจ็ดวิเท่านั้นผมว่าถ้าแจ็คกี้เกิดเกิดเข้ามาแล้ว W ใส่ก็ไม่มีโอกาสแล้วฮะแล้วยังไงฮะโอ้ยแต่ไม่ W ใส่ด้วยฮะเกิดเดินก็ไปใส่ก่อนเป็นทางแจ็คกี้ฮะ คู่นี้นี่เราได้เห็นแบบสกอร์เต็มแน่ๆฮะ โอ้โห มาในเกมที่สามอะ โอ้โหแล้วเปิดมาด้วยของแจ็คกี้แกคิวหลบไปก่อนโนเวมเบอร์โอ้ยแล้วแกวนแบบ ไม่ได้เรียกว่าวนแล้วกันนะฮะ ใช้คำว่าใช้ combo ของ Boxing ได้ดีฮะพยายามเก็บ first ได้ได้ฮะแต่ตอนนี้เคาน์เตอร์มาแบบนี้ยังไงโนเวมเบอร์ค่อนข้างเสียเปรียบแล้วนะอย่างนี้ เอาแล้วสวนสวนเข้าไปแล้วโนเวมเบอร์แกได้เตะลงดีเข้าไปลงดีพยายามใช้ลงดีหลังเพื่อให้ลงดีได้สามทีฮะแต่ตอนนี้โดนจับเข้ามาแล้วมึนไหมถ้ามึนนี่แจ็คกี้ลำบากแน่นะแต่แจ็คกี้ไม่ละมึนแล้วโอ้โหโนเวมเบอร์จับกาจังหวะพลาดไปแล้วตอนนี้ยังไงเหลือแค่นิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหตัวสุดท้ายตอนนี้ first blood มันสำคัญจริงๆแล้วโอ้โหโนเวมเบอร์ได้ไปฮะ เอาแล้วฮะตอนนี้โนเวมเบอร์แกจะค่อนข้างเล่นเหลี่ยมแล้ว โอ้โหแล้วแจ็คกี้เดินมาคิวแบบง่ายๆเก็บโนเวมเบอร์ไปครับเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยเมื่อกี้นี่จังหวะค่อนข้างแบบ สูสีมากๆฮะโอ้โหคู่นี้ พอมี protect มันก็เดินยัดกันได้แล้วสำหรับคู่นี้นะ คือด่านจังยะเป็นด่านที่เล็กฮะแล้วมันต่อ combo ยากมากฮะ โอ้โหโอ้โหแล้วตอนนี้โนเวมเบอร์เอาแล้วหลอนคิวเข้ามาตอนนี้ แต่โนเวมเบอร์เนี่ยค่อนข้างเลือดเยอะนะ Boxing ด้วยความที่ว่าลงดีไม่มึนด้วยฮะ แต่ต่อจังหวะต่อได้ยาวๆฮะ สวนยังไงฮะตอนนี้ อยู่ใกล้เกินไปแล้วโนเวมเบอร์แกค่อนข้างเคาน์เตอร์ได้บ่อยฮะตอนนี้ โอ้โหโดนยับเข้าไปเหลือแปดนะอ้าวหรือยังไงอะอย่างนี้ติดคิวสแปมเข้าไปไม่ล่วงอะโอ้โหแล้วหมัดหลังอะ โอ้โหแกยับหลังเข้าไปฮะหมุนตัวต่อยฮะล่วงไปเลยฮะตอนนี้เป็นทางแจ็คกี้ออกนำโนเวมเบอร์ฮะแต่เลือดเหลือค่อนข้างน้อยฮะ โอ้โหแล้วแกจับแบบต่อยช้าๆฮะ เอาแล้วได้ combo ต่อ combo ไปอีกฮะโอ้ลุกไม่ได้ฮะตอนนี้ โอ้ยแล้วโนเวมเบอร์ฮะสุดท้ายได้จังหวะก็เก็บแจ็คกี้ไปได้ตามคาดนะ อ่าแจ็คกี้เกิดเข้ามาจับคุ้มเลยฮะแล้วโดนลงดีแล้วมึนนะโอ้โห ลงดีหลังนะเป็นจังหวะแบบเร็วๆฮะแล้วพุ่งเข้าไปแต่ไม่ทันนะตอนนี้ โอ้โห แล้วแจ็คกี้ ดับเบิลยู พลาดฮะ เหลือเวลาไม่มากพอฮะตอนนี้ ค่อนข้างสูสีอะคู่นี้อีกตัวเดียวเท่านั้นนะวัดตัดสินเลยตอนแต่ตอนนี้เป็นทางโนเวมเบอร์ได้เปรียบกว่าฮะ เอายังไงฮะตอนนี้ โอ้โหแล้วตอนนี้เหมือนจะเป็นทางโอ้ยแจ็คกี้ต้องต่อเวลา เมื่อกี้ถ้าได้โนเวมเบอร์เข้าไปแกจะได้เปรียบมากสำหรับแจ็คกี้ฮะ อ่าแล้วโดนดีๆฮะโดน combo ฮะ โอ้โหแล้วลงดีแกค่อนข้างแม่นนะสำหรับโนเวมเบอร์ อ่าแล้วล่วงไปแล้วตอนนี้สามสามฮะ นี่ได้ E ได้นะผมว่า มันน่าจะแจ่มน่าดูฮะ แล้ว W สวนกันไปฮะตอนนี้โอ้โหหมดเวลาครับผมไปทางโนเวมเบอร์ชนะครับผม